มหายุทธสถานภพ ตอนที่ 167 ในการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าผู้ชนะคือซิงหลิง การต่อสู้ที่แท้จริง การสนทนาระหว่างกุยโยและซิงหลิงไม่ได้ปกปิดใครหลัวซิวก็ได้ยิน หรือว่าการต่อสู้ในตอนนี้ไม่ใช่การต่อสู้ที่แท้จริงแล้วการต่อสู้ที่แท้จริงคืออะไร หลัวซิวรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่แปลกและผิดปกติในหมู่อัจฉริยะเหล่านี้ พ่อหนุ่มหลัวอย่าประมาทอัจฉริยะจากแดนศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ในขณะนี้เสียงของมหาจักรพรรดิเสวียนดำก็ดังขึ้นในวิญญาณหยั่งรู้ของหลัวซิว ผู้อาวุโสเสวียนดำหลัวซิวอึ้งเล็กน้อยเขาคาดไม่ถึงว่ามหาจักรพรรดิยุทธสีจะคุยกับเขามนเวลาเพราะมีผู้แข็งแกร่งจำนวนมากอยู่รอบๆไม่ต้องกังวลไม่มีผู้แข็งแกร่งระดับมหาจักรพรรดิอยู่แถวนี้แค่ระวังหน่อยก็ไม่ถึงกับจะถูกค้นพบมหาจักรพรรดิเสวียนดำอธิบาย ตามคำกล่าวของมหาจักรพรรดิเสวียนดำในสมัยโบราณที่เขาอยู่ทุกครั้งที่แดนศักดิ์สิทธิ์ชั้นล่างเปิดออกแล้วแข่งขันการต่อสู้ย่อมมีมหาจักรพรรดิอยู่ด้วยแม้แต่ผู้ที่รับผิดชอบในการเป็นเจ้าภาพก็เป็นผู้แข็งแกร่งระดับแดนนิรันดร์ นั่นเป็นเหตุผลที่เขาเตือนหลัวซิวว่าอย่าติดต่อเขา แต่ตอนนี้ไม่พบว่ามีแดนหาจักรพรรดิขึ้นไปอยู่ที่นี่จักรพรรดิเสวียนดำจึงไม่ต้องกลัวจนเกินไป ผู้อาวุโสเมื่อครู่นี้ท่านหมายความว่าอะไรหลัวซิวถามอย่างสงสัย ข้าบอกว่าเจ้าไม่ควรประมาทอัจฉริยะของแดนศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น ก็มีเหตุผลอยู่แล้วมหาจักรพรรดิเสวียนดำกล่าวช้าๆเจ้าสามารถจินตนาการได้ว่าด้วยภูมิหลังของแดนศักดิ์สิทธิ์สำหรับอัจฉริยะที่มีความสามารถสูงมาก พวกเขาจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อฝึกฝนพวกเขาไม่ต้องพูดถึงของขลังชั้นสูงแม้แต่สมบัติวิเศษยันขั้นก้าวตามภูมิหลังของแดนศักดิ์สิทธิ์ก็สามารถมอบให้พวกเขาได้อย่างง่ายดาย เป็นเพียงว่าวิธีการเหล่านี้ไม่สามารถถือว่าเป็นความแข็งแกร่งของอัจฉริยะเหล่านี้ได้ ดังนั้นในสมัยโบราณแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายต่างเห็นพ้องต้องกันมานานแล้วว่าวิธีการเหล่านี้ไม่สามารถนำมาใช้เว้นแต่พวกเขาจะต่อสู้ถึงแบบเอาเป็นเอาตาย เมื่อกล่าวถึงตรงนี้มหาจักรพรรดิเสวียนดำก็ขมวดคิ้วแม้ว่าเจ้าจะเอาชนะพวกเขาได้แต่เจ้าไม่พบหรือว่าคนเหล่านี้ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย และไม่ได้รู้สึกว่าเจ้าชนะพวกเขาแล้วไม่ได้น่าทึ่งอะไร ดูเหมือนว่าจะเป็นเช่นนี้หลัวซิวแตะจมูกด้วยความเขินอาย นั่นเป็นเพราะเจ้าแหกกฎที่ใช้มานานนี้แต่เจ้าไม่ได้มาจากแดนศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นเจ้าจึงไม่รู้กฎที่ซ่อนอยู่แล้วนี้จึงไม่มีใครว่าอะไรเจ้าอย่างมากก็คิดว่าเจ้าเป็นชายหนุ่มที่โชคดีคนหนึ่งเท่านั้น หากเป็นการต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตายแม้ว่าเจ้าจะใช้ไพ่ตายทั้งหมด เจ้าก็อาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของอัจฉริยะแดนศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้เพราะคนเหล่านี้มีวิธีการที่ทรงพลังมากมายแต่ถูกจำกัดด้วยกฎเกณฑ์และไม่สามารถนำมาใช้เท่านั้น ตามคำกล่าวของมหาจักรดิตยุสเวสีเดียนอัจฉริยะจากแดนศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ที่มาเข้าร่วมการแข่งขันของขลังเหล่านั้นที่ไม่ได้อยู่ในความแข็งแกร่งของตนเองจะถูกเก็บไปก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้นและจะถูกส่งคืนหลังจากการแข่งขันสิ้นสุดลงเท่านั้น สำหรับคนที่ไม่ได้มาจากแดนศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่มีข้อจำกัดดังกล่าวเพราะสำหรับอัจฉริยะจากแดนศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้แม้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะมีไพ่ตายเหนือกว่าตัวเองก็ยังสามารถชนะได้ ถึงจะแสดงความแข็งแกร่งระดับอัจฉริยะของแดนศักดิ์สิทธิ์ได้ ส่วนถ้าพ่ายแพ้เพราะเหตุนี้นั่นก็ทำได้แค่โทษตัวเองที่ได้กว่าคนอื่น อันที่จริงถ้าไม่มีหลัวซิวอัจฉริยะของแดนศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้จะต่อสู้มาจากความแข็งแกร่งที่แท้จริงของตนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรอบครั้งห่อนนี้อัจฉริยะของกองกำลังลงชั้นหนึ่งมีไพ่ตายมากมายแต่ก็ยังเขาพ่ายแพ้อยู่ในมือของกุยโยต้าหวูซินพวกนี้ ดังนั้นผู้คนเช่นกุยโยเจียงหวูจี้ซางหลันต้าหวูซินแพ้ให้กับหลัวซิวไม่มากหรือมากในใจพวกเขาจะรู้สึกอึดอัด เพราะหลัวซิวชายหนุ่มผู้นี้เป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงไม่ต้องพูดถึงไพ่ตายที่มีแข็งแกร่งเกินขอบเขตผลการฝึกตนที่สำคัญคือไพ่ตายเหล่านี้แข็งแกร่งกว่ากันและกันอีกด้วย แต่หลัวซิวไม่สนใจเรื่องนี้จุดประสงค์ของเขาคือชัยชนะอันดับหนึ่งส่วนที่ว่าตัวเองได้มาเพราะใช้ประโยชน์จากมันหรือไม่นั้นไม่สำคัญเลยสิ่งสำคัญคือจุดประสงค์ของเขาประสบความสำเร็จก็พอ หลังจากการต่อสู้ระหว่างกุยโยและซิงหลิงทุกคนเห็นถึงความแข็งแกร่งของพลังแห่งกฎ กุยโยใช้ร่างทองมรศักดิ์สิทธิ์พลังการต่อสู้เทียบได้กับแดนมหายุทธช่วงกลาง แต่ก็ยังคงพ่ายแพ้อย่างง่ายดายให้กับซิงหลิงและสิ่งที่อาศัยคือพลังแห่งกฎน้อยๆนั้น พลังแห่งกฎคือพลังที่นักยุทธนับไม่ถ้วนในโลกได้ไล่ตามมาตลอดชีวิตแต่มีเพียงไม่กี่คนที่เข้าใจและควบคุมมันได้อย่างแท้จริงตั้งแต่สมัยโบราณมีจำนวนไม่มาก หลัวซิวสังเกตเห็นว่าซิงหลิงใช้พลังแห่งกฎที่แข็งแกร่งออกมาแต่หวูหยุนผู้นั้นยังคงสงบราบเรียบไม่ร้อนใจเคร่งเครียดสักนิด ช่องว่างระหว่างธาตุและพลังแห่งกฎระยะห่างไม่ใช่ว่าเล็กน้อยแม้ว่าพลังควบคุมเวลาจะแข็งแกร่งกว่าพลังเกิงจินแต่พลังแห่งกฎและธาตุนั้นมีช่องว่างขนาดใหญ่ขวางไว้ร่องรอยของพลังแห่งกฎเกิงจินเล็กน้อยสามารถบดขยี้พลังควบคุมเวลาแดนบริบูรณ์ได้ง่ายมาก หรือว่าหวูหยุนผู้นี้ก็ได้ซ่อนความแข็งแกร่งของตนไว้ด้วยหลัวซิวขมวดคิ้วเขาพบว่ามันไม่ง่ายที่เขาจะเอาอันดับหนึ่งอย่างที่เขาคิด หลัวซิวซิงหลิง ในขณะนี้ด้วยเสียงของเจ้ายุทธจักรอัคคีหวูชิวดังขึ้นมาสายตาของทุกคนมาบรรจบกันในทันที พลังแห่งกฎพูดอัคคีฟ้าดินผู้ใดแข็งแกร่งกว่าหรืออ่อนกว่ากัน พูดอัคคีเกิดขึ้นจากพลังกฎแห่งฟ้าดิน ซึ่งเทียบเท่ากับพลังแห่งกฎมีอยู่โดยกำเนิด แต่พลังของพูดอัคคีก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งจากผลการฝึกตนของเจ้านายก่อนหน้านี้ที่หลัวซิวต่อสู้กับกุยโยพูดอัคคีออกมาในพริบตาเท่านั้นก็ถูกเรียกกลับไม่มีใครรู้ว่าพลังของพูดอัคคีที่หลัวซิวเชี่ยวชาญนั้นแข็งแกร่งถึงเพียงใด บนเวทีการแข่งขันหลัวซิวและซิงหลิงคนหนึ่งอยู่ทางเหนือและอีกคนอยู่ทางใต้ห่างกันหลายสิบฟุต แต่สำหรับคนที่อยู่ในระดับเดียวกันระยะทางหลายสิบเมตรนี้สามารถไปถึงได้ในพริบตาเดียวเพียงหนึ่งลมหายใจเดียว หากพูดอัคคีฟ้าดินเป็นไพ่ตายสุดท้ายของเจ้างั้นเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าซิงหลิงมองไปที่หลัวซิวและพูดด้วยรอยยิ้ม จริงๆแล้ว สามารถมาถึงขั้นนี้ได้ด้วยผลการฝึกตนแดนจักรพรรดิ เจ้าทำให้ข้าประหลาดใจมากแล้ว แต่การพึ่งพาสิ่งภายนอกมากเกินไปไม่ใช่ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของตนเอง ทัศนคติของซิงหลิงเป็นเหมือนผู้อาวุโสที่สอนศิษย์ที่อายุน้อยกว่าซึ่งทำให้หลัวซิวรู้สึกไม่พอใจมาก ถ้าเขาเป็นเหมือนที่ซิงหลิงพูดจริงๆก็ไม่เป็นไรถ้าเขาจะถูกอีกฝ่ายว่าอย่างนี้ที่สำคัญคือหลัวซิวมีความแข็งแกร่งนี้จริงๆแต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง เขาไม่สามารถเปิดเผยความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาได้จึงทำได้เพียงพึ่งสิ่งภายนอกมาสู้เท่านั้น หากมีเพียงร่องรอยของพลังแห่งกฎเกิงจินเป็นไพ่ตายของเจ้าข้าคิดว่าผู้แพ้จะเป็นเจ้าหลัวซิวตอบด้วยคำพูดน้ำเสียงเดียวกัน เมื่อได้ยินประโยคนั้นซิงหลิงที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอึ้งไปชั่วขณะจากนั้นเขาก็หลุดเสียงหัวเราะออกมาข้าไม่รู้จริงๆว่าควรพูดว่าเจ้ามั่นใจหรือหยิ่งกันแน่ ในขณะที่ผู้ซิงหลิงก้าวไปข้างหน้าโดยมีดาวเก้าดวงลอยอยู่กลางอากาศครอบคลุมเวทีการแข่งขันทั้งหมดด้วยทั่วอาณาจักรดารา หลัวซิวรู้สึกกับตัวรู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงแสงริบหรี่ของดวงดาวทั้งเก้าก่อให้เกิดการกดดันซึ่งส่งผลกระทบอย่างมากต่อการทำงานของพลังจิตแท้ในร่างกายของเขา นี่คือจุดที่ทรงพลังของอาณาจักรภายในขอบเขตที่อาณาจักรปกคลุมอยู่ความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้จะถูกระงับเอาไว้สิ่งหนึ่งมาลายหายไปเกิดสิ่งหนึ่งขึ้นมาแทนที่ช่องว่างของความแข็งแกร่งยิ่งเพิ่มมากขึ้น ขณะที่การโคจรของพลังจิตแท้ถูกระงับวรยุทธ์วงล้อชีวิตแห่งเหล่าทวยเทพก็จะคลายขึ้นมาด้วยตนเองจากนั้นหลัวซิวก็จะรู้สึกว่าร่างกายผ่อนคลาย การถูกควบคุมจากอาณาจักรดาราก็มาลายหายไป การควบคุมไม่เป็นผล การถูกควบคุมจากอาณาจักรในลักษณะนี้อันที่จริงแล้วไม่สามารถควบคุมการโคจรของวรยุทธ์วงล้อชีวิตแห่งเหล่าทวยเทพได้ ซิงหลิงเองก็สังเกตเห็นว่าหลัวซิวถูกควบคุมอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นออร่าก็กลับมาเป็นปกติดังเดิมเห็นได้ชัดว่าใช้วิธีการบางอย่างที่ไม่เป็นที่รู้จักรอดพ้นจากการถูกอาณาจักรควบคุมได้ ดูเหมือนวรยุทธ์ที่เจ้าฝึกตนไม่ธรรมดาเลยนะ ซิงหลิงหันมองหลัวซิวด้วยแววตาลึกซึ้งในฐานะที่เป็นทายาทของแดนศักดิ์สิทธิ์เขาย่อมรู้ดีว่าผู้ที่สามารถรอดพ้นจากการควบคุมของอาณาจักรได้จะต้องเป็นผู้ที่มีการฝึกตนในระดับวรยุทธ์ขั้นสูงอย่างแน่นอน ผู้ที่ไม่ได้ถือกำเนิดจากแดนศักดิ์สิทธิ์แต่กลับฝึกวรยุทธ์ที่ไม่ได้ไปกว่าการถ่ายทอดของแดนศักดิ์สิทธิ์เลยสิ่งนี้ทำให้ซิงหลิงรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างยิ่ง เปรี้ยง ในบรรดาดวงดาวทั้ง9ดวงที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าจู่ๆก็มีดาววงหนึ่งตกลงมานี่ไม่ใช่ดาราที่แท้จริงแต่กลับหนักอึ้งจนหาที่เปรียบไม่ได้ราวกับภูเขาทั้งลูกที่ตกลงมาและสามารถบดขยี้โลกได้ หลัวซิวไม่ลังเลที่จะสละเตาทยานภามังกรคู่ มีเสียงระเบิดดังสนั่นขึ้นเตากลั่นยาและดาราปะทะกันเกิดความน่าสะพรึงกลัวอันไร้ขอบเขตปะทุขึ้นราวกับคลื่นเชี่ยวกรากกวาดล้างความว่างเปล่าไปทุกทิศทาง ดาราที่ตกลงมาปะทะเข้ากับเตากลั่นตาจนแตกละเอียดแต่ทีท่าของหลัวซิวยังไม่ผ่อนคลายลงแม้แต่น้อยเพราะดาราที่แตกออกเป็นเสียงดวงนั้นกลายเป็นลำแสงนับพันในทันทีทุกลำแสงทะลุผ่านอากาศและพุ่งตรงเข้ามาหาเขา การโจมตีที่ประดังเข้ามาเช่นนี้ต่อให้จะมีความว่องไวเพียงใดก็ยากที่จะหลบหนีได้ทัน หลัวซิวส่งเสียงฟึดฟัดออกมายกมือขึ้นแล้วปล่อยพลังออกไปภูตอัคคีกลืนกินพุ่งออกมาทันใดนั้นพื้นที่โดยรอบทั้งหมดก็ถูกปกคลุมไปด้วยเปลวไฟสีแดงเพลิง ฟึบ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  ลำแสงที่ควบแน่นด้วยพลังของดารานับพันดวงเปรียบเสมือนแมลงเม่าที่บินเข้ากองไฟตกลงไปในภูตอัคคีกลืนกินและถูกเผาไหม้กลายเป็นความว่างเปล่าอย่างรวดเร็ว ตึ้ง เสียงของมังกรดังขึ้นหลัวซิวเหยียบลงบนพื้นร่างของเขาลอยเหนือจากพื้นดินเป็นระยะหลายสิบจั้งเมื่อชี้นิ้วออกไปภูตอัคคีกลืนกินก็รวมตัวกลายเป็นแสงดาบและแทงเข้าที่หน้าอกของซิงหลิง สำแดงออกมาได้เพียงพลังแห่งความตายของแดนบรรลุผลเท่านั้น เดิมทีหลัวซิวไม่คิดที่จะนำออกมาใช้เพราะอันที่จริงแล้วไม่อาจส่งผลต่อซิงหลิงซึ่งเข้าใจกฎเป็นอย่างดี เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีครั้งนี้สีหน้าของซิงหลิงไม่เปลี่ยนแปลงไปแม้แต่น้อยเขาค่อยๆยกฝ่ามือที่ขาวสะอาดยิ่งกว่าฝ่ามือของสตรีขึ้นมาแล้วคว้ามือออกไปจับแสงดาบที่กลายร่างมาจากภูตอัคคีกลืนกินเอาไว้มีแสงสีทองห่อหุ้มอยู่โดยรอบฝ่ามือ เช้ง วินาทีที่ฝ่ามือของซิงหลิงปะทะกับเปลวไฟแสงดาบพลังของภูตอัคคีกลืนกินและพลังกฎเกิงจินก็ปะทะกัน ซิงหลิงขมวดคิ้วเล็กน้อยเขาสัมผัสได้ว่าพลังของเปลวไฟนี้สามารถเผาผลาญพลังกฎเกิงจินของตนเองได้ เป็นเปลวไฟที่แข็งแกร่งจริงๆยังไม่ทันเข้าใจกฎแห่งไฟเป็นอย่างดี ก็สามารถใช้พลังระดับนี้ได้แล้วถ้าหากเข้าใจกฎแห่งไฟเป็นอย่างดีแล้วละก็จะยอดเยี่ยมขนาดไหน แววตาของซิงหลิงเป็นประกาย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหกได้ครอบครองภูตอัคคีประเภทนี้จากนั้นได้ตระหนักรู้กฎแห่งไฟเช่นนั้นต่อให้เป็นผู้ฝึกตนในระดับกฎสูงสุดของแดนเดียวกันก็ใช่ว่าจะเป็นคู่ต่อสู้ของตนเองได้ กฎธรรมดาไม่อาจเทียบกับกฎสูงสุดได้แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เสียทีเดียวขอแค่มีโอกาสเพียงพอ ต่อให้จะเป็นกฎธรรมดาก็สามารถกลายเป็นกฎที่แข็งแกร่งจนหาที่เปรียบไม่ได้ถึงขั้นว่าอาจอยู่เหนือกฎสูงสุดได้อีกด้วย แน่นอนว่าทำให้ซิงหลิงรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย ในฐานะที่เป็นผู้มีพรสวรรค์อันดับหนึ่งย่อมไม่มีทางฝึกตนพลังกฎเกิงจินเพียงอย่างเดียวแน่นอนเป้าหมายของเขาก็คือสร้างกฎ9ประการขึ้นได้แก่ทองไม้น้ำไฟดินลมสายฟ้าความมืดและแสงสว่างผ่านพลังของดารา คนคนเดียวต้องการรู้ซึ้งถึงกฎทั้ง9ประการแสดงให้เห็นว่าซิงหลิงเป็นเด็กหนุ่มที่มีความทะเยอทะยานไม่น้อย ภูตอัคคีของเจ้าไม่เลวเลยข้าขอนะ ซิงหลิงพูดขึ้นอย่างไม่แยแสราวกับว่าตนเองกำลังพูดเรื่องที่สมควรจะเป็นเช่นนั้น กลางอากาศลำแสงสีขาวที่สั่นไหวอยู่แสดงให้เห็นถึงการสั่นสะเทือนอย่างกระทันหันของพลังกฎเกิงจินมีมือสีทองขนาดใหญ่ยื่นออกมาแล้วจับตัวของหลัวซิวเอาไว้ คิดจะแย่งภูตอัคคีของข้าอย่างนั้นหรือหลัวซิวพูดอย่างเรียบเฉย การโจมตีของซิงหลิงดูเหมือนจะธรรมดาแต่อันที่จริงแล้วกลับแฝงไปด้วยเจตนาข้าเห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายวางแผนที่จะสังหารตนเอง แล้วแย่งชิงภูตอัคคีไป ภูตอัคคีหากอยู่ในมือของเจ้าก็จะเป็นเพียงแค่ของไร้ค่าเท่านั้นต้องอยู่ในมือของข้าเท่านั้นจึงจะเจิดจรัสได้หากเจ้ายอมมอบออกมาเองแต่โดยดีข้าจะยอมละเว้นเจ้าสักครั้งซิงหลิงแสดงทีท่าไม่แยแส เจ้านะหรือหลัวซิวยิ้มอย่างดูถูก เมื่อเผชิญหน้ากับท่าทางดูถูกเยาะเย้ยของหลัวซิวซิงหลิงกลับไม่โกรธทำเพียงพูดออกมาเบาๆว่าเช่นนั้นเจ้าก็ตายเสียเถอะ ในโลกของจอมยุทธมีคนถูกสังหารทุกวินาทียอมยุทธทุกคนที่เดินบนเส้นทางสายนี้สังหารผู้อื่นและถูกผู้อื่นสังหารล้วนเป็นเรื่องที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ โดยเฉพาะกับศิษย์ที่มาจากกองกำลังใหญ่และแดนศักดิ์สิทธิ์หลังจากฝึกฝนวรยุทธ์จนสำเร็จแล้วต่างก็ยอมรับการทดสอบที่เกี่ยวพันถึงความเป็นความตาย ดังนั้นสำหรับซิงหลิงแล้วการสังหารคนคนหนึ่งเป็นเรื่องที่ง่ายดายอย่างยิ่ง ทุกคนที่ยืนดูการต่อสู้แทบจะหยุดหายใจซิงหลิงใช้พลังทั้งหมดของพลังกฎในการลงมือไม่มีใครคิดว่าหลัวซิวจะเอาชนะได้มีเพียงการคาดเดาว่าเขาจะสามารถต้านทานได้สักกี่กระบวนท่า ตอนนี้เองหลัวซิวพลิกฝ่ามือแล้วธงขลังสรรพสิ่งก็ปรากฏขึ้นในมือ นี่มันธงขลังโบราณ เด็กหนุ่มคนหนึ่งของสำนักค่ายเทพแห่งอาณาจักรเหนืออุทานออกมาด้วยความประหลาดใจ ตอนนี้เองกองกำลังที่เคยตรวจสอบประวัติความเป็นมาของหลัวซิวค่อยๆตั้งสติขึ้นมาได้เพราะหากอ้างอิงจากข้อมูลที่พวกเขาสืบหามาได้หลัวซิวยังมีอีกสองสถานะนั่นก็คือนักค่ายกลและนักกลั่นยา ธงขลังสรรพสิ่งโบกสะบัดก็มีลำแสงพุ่งตรงออกมาจากธงขลังชั่วพริบตาเดียวลำแสงก็รวมตัวเข้าด้วยกันและเกิดเป็นค่ายกลขึ้น ออร่าไฟพลุ่งพล่านและแพร่กระจายอยู่ในค่ายกล ค่ายเพลิงนภาระดับ7ในช่วงที่ผ่านมาถึงแม้ระดับค่ายกลของหลัวซิวจะไม่อาจบรรลุถึงขั้น8ได้แต่ก็อยู่ในระดับสูงสุดของขั้น7แล้ว ค่ายกลเพลิงนภาระดับ7นี้เป็นค่ายกลไฟสามารถเพิ่มพลังให้เปลวไฟได้ตอนนี้ที่สร้างค่ายกลขึ้นมาก็เพื่อเพิ่มพลังให้กับภูตอัคคีกลืนกิน บูม เมื่อมีค่ายเพลิงนภาระดับ7คอยเสริมพลังของภูตอัคคีกลืนกินก็ปะทุขึ้นมาควบแน่นกลายเป็นกระบี่ขนาดหยกว่างประมาณ3ฟุตแทงเข้าใส่มือสีทองขนาดใหญ่ที่ยื่นเข้ามาจับตนเอง บูม พลังที่รุนแรงทั้งสองปะทะกันจนเกิดการระเบิดอย่างรุนแรงและเกิดเสียงดังสนั่น ความปั่นป่วนของพลังกฎเกิงจินที่แหลมคมกับภูตอัคคีกลืนกินที่ทำลายล้างทุกสรรพสิ่งปกคลุมไปทั่วเวทีประลอง อีกทั้งยังคงมีผลพวงจากการปะทะแพร่กระจายออกมาอย่างต่อเนื่องและพุ่งเข้าทำลายเกราะป้องกันม่านแสงทำให้ทุกคนอดไม่ได้ที่จะกังวลใจเกรงว่าค่ายกลป้องกันจะไม่อาจต้านทานได้ทำให้ผลพวงจากการปะทะที่อยู่ภายในโจมตีออกมาด้านนอก ในบรรดาธาตุทั้งห้าไฟเอาชนะทองถึงแม้ข้าจะไม่เข้าใจกฎของเปลวไฟเป็นอย่างดี แต่สัญชาตญาณของภูตอัคคีกลืนกินก็มีกฎอยู่พลังในตอนนี้สามารถแข่งขันกับพลังของกฎได้จริง นานแล้วที่ไม่ได้ใช้งานภูตอัคคีหลัวซิวคิดไม่ถึงเลยว่าภูตอัคคีของตนเองจะแข็งแกร่งถึงขนาดนี้แล้ว สิ่งที่ทำให้เขายิ่งอดไม่ได้ที่จะตั้งตารอก็คือหากนำภูตอัคคีกลืนกินและภูตอัคคีเปลวเยือกทั้งหมดมารวมเข้ากับพลังสายอัคคีจะเกิดเป็นพลังที่น่ากลัวขนาดไหน หลัวซิวไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะภารกิจที่สำคัญที่สุดของเขาในตอนนี้ก็คือเอาชนะซิงหลิง คิดไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะเป็นปรมาจารย์ค่ายกลขั้น7ซิงหลิงแสดงสีหน้าประหลาดใจออกมา เส้นทางของค่ายกลนั้นกว้างใหญ่และลึกซึ้ง นอกจากผู้มีพรสวรรค์ขั้นสูงในด้านค่ายกลที่มีอยู่จำนวนน้อยแล้วคนอีกเป็นจำนวนมากที่ศึกษาค่ายกลหลังจากฝึกตนถึงระดับที่ยากจะพัฒนาต่อไปได้แล้วถึงจะเลือกทำความเข้าใจกับค่ายกลและแสวงหาโอกาสที่จะบรรลุการฝึกตนจากสิ่งนี้ ปรมาจารย์ค่ายกลขั้น7 1คนหากอยู่ในโลกแสงดาวย่อมมีฐานะที่สูงกว่าและได้รับความสำคัญยิ่งกว่ามกุฎยุทธอย่างแน่นอน เรื่องที่เจ้าคิดไม่ถึงยังมีอีกมาก หลัวซิวหัวเราะเยาะสำหรับคนที่คิดจะสังหารตนเองนั้นเขาย่อมไม่คิดจะแสดงความเป็นมิตรอย่างแน่นอน เฮ้อเฮ้อเอาหลักครั้งนี้ถือว่าเจ้าชนะ และสิ่งที่ทำให้หลัวซิวคาดไม่ถึงก็คือซิงหลิงไม่ได้ลงมือต่อแต่กลับเหาะขึ้นไปบนท้องฟ้าและเลือกที่จะยอมแพ้ นี่หมายความว่าอย่างไรหลัวซิวขมวดคิ้ว ก่อนหน้านี้เมื่อต้าหวูซินเผชิญหน้ากับเขาก็ยอมแพ้ทันทีภายหลังยังมีกุยโยรวมไปถึงซิงหลิงในตอนนี้อีกอันที่จริงแล้วยังไม่ได้ต่อสู้กันอย่างสุดความสามารถบนเวทีการประลองเสียด้วยซ้ำคนเหล่านี้มีแผนการอะไรอยู่ในใจกันแน่ เจ้าหนู เจ้ามีปัญหาแล้วเสียงของจักรพรรดิเสวียนดำดังขึ้นมาในตัวอย่างรู้ น้ำเสียงจริงจังอย่างยิ่ง ตั้งแต่อายุได้13ปีหลัวซิวก็ค่อยๆพัฒนาตนเองมาถึงตอนนี้ภายในระยะเวลาสั้นๆเพียงไม่กี่ปีในกระบวนการทั้งหมดจิตใจของเขาก็ได้รับการขัดเกลาและเติบโตขึ้นเช่นกัน ภายใต้การเตือนสติของจักรพรรดิเสวียนดำดูเหมือนเขาจะคิดหาสาเหตุออกแล้วว่าทำไมคนอย่างต้าหวูซินกุยโยและซิงหลิงจึงไม่ลงมือต่อสู้อย่างสุดกำลังในการประลองครั้งนี้ ที่จริงแล้วคนเหล่านี้ไม่ให้ความสำคัญกับการประลองยุทธในครั้งนี้เลยสักนิด ถึงแม้ลำดับรายชื่อจากการประลองครั้งนี้จะเกี่ยวพันถึงระยะเวลาในการฝึกตนภายในแดนศักดิ์สิทธิ์ชั้นล่างแต่สำหรับผู้มีพรสวรรค์ขั้นสูงสุดที่ถือกำเนิดในแดนศักดิ์สิทธิ์นิรันดร์เงื่อนไขในการฝึกตนที่พวกเขาได้สัมผัสอยู่ในแดนศักดิ์สิทธิ์เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าแดนศักดิ์สิทธิ์ชั้นล่างเลยสักนิดถึงขั้นอาจดีกว่าเงื่อนไขการฝึกตนในแดนศักดิ์สิทธิ์ชั้นล่างเสียด้วยซ้ำส่วนที่พวกเขายังมาเข้าร่วมการประลองยุทธในครั้งนี้ก็เพราะมีความคิดที่จะหยั่งเชิงกันและกัน แดนศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่แต่ละแห่งของเผ่าพันธุ์มนุษย์ โดยเฉพาะแดนศักดิ์สิทธิ์ใหญ่ระดับนิรันดร์ทั้ง4แห่งย่อมไม่สามัคคีกันอย่างแน่นอนต่างฝ่ายต่างก็มีความขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ระหว่างกันคนเหล่านี้ในฐานะคนรุ่นใหม่ที่จะเป็นผู้สืบทอดในอนาคตต่างก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องต่อสู้แข่งขันกัน แม้ว่าจะพ่ายแพ้ในการประลองแต่อันนี้จริงแล้วเป็นการแสร้งแสดงจุดอ่อนต่อหน้าศัตรูเท่านั้นคนให้คนอื่นๆไม่สามารถคาดเดาความสามารถที่แท้จริงของคนเหล่านี้ได้ แต่ในสถานการณ์เช่นนี้หลัวซิวกลับโจมตีผู้มีพรสวรรค์ระดับสูงสุดของแดนศักดิ์สิทธิ์นิรันดร์จนพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องนั่นไม่เท่ากับว่าหากใครสามารถเอาชนะหลัวซิวได้เท่ากับพิสูจน์ว่าตนเองมีความแข็งแกร่งยิ่งกว่าทายาทของแดนศักดิ์สิทธิ์นิรันดร์เหล่านั้นหรอกหรือ และด้วยเหตุนี้จักรพรรดิเสวียนดำถึงพูดว่าตอนนี้หลัวซิวกำลังตกอยู่ในอันตรายรอบด้าน นี่เท่ากับว่าหลัวซิวถูกผลักไปอยู่ตรงปากเหวส่วนผู้มีพรสวรรค์ของแดนศักดิ์สิทธิ์ใหญ่เหล่านั้นก็สามารถฉกฉวยประโยชน์จากช่วงเวลานี้เพื่อเก็บรายละเอียดและพัฒนาตนเองได้ ให้ตายเถอะเด็กหนุ่มที่ถูกบ่มเพาะมาจากแดนศักดิ์สิทธิ์พวกนี้คิดไม่ซื่อขนาดนี้เชียวหรือ หลัวซิวเกลียดความรู้สึกที่ถูกวางกับดักเช่นนี้อย่างยิ่ง แต่อย่างไรเสียการที่ข้ามาร่วมการประลองในครั้งนี้ก็เพื่อตำแหน่งผู้นำอันดับหนึ่ง ในเมื่อพวกเจ้ายินดีที่จะมอบผลประโยชน์นี้ให้แก่ข้าและถือโอกาสครั้งนี้หลอกใช้ข้าหลัวซิวก็จะไม่เกรงใจอีกต่อไป ในสายตาของหลัวซิวเรื่องนี้ไม่ถือว่าตนเองถูกหลอกใช้เสียทีเดียวพวกของต้าหูซินกุยโยซิงหลิงคิดที่จะปิดบังความสามารถที่แท้จริงและเก็บรายละเอียดดังนั้นจึงผลักเขาขึ้นเวทีประลองส่วนหลัวซิวเองก็ต้องการตำแหน่งผู้นำอันดับหนึ่งอันที่จริงแล้วจึงไม่มีความขัดแย้งใด ฮ่าฮ่า นอกจากนี้สำหรับหลัวซิวแล้วถ้าหากคนหนุ่มเหล่านี้ลงมือโดยไม่ปิดบังความสามารถของตนเองตำแหน่งผู้นำอันดับหนึ่งคงไม่อาจตกเป็นของตนเองได้ ผู้ที่มาจากดารานภาของพวกเจ้าดูเหมือนจะยินดีแสดงความสามารถออกมาอย่างเปิดเผยมากเกินไปหน่อยนะ เฮ้อเหอเทพธิดาหวูซินจากสำนักดำเหลืองของพวกเจ้าก็เช่นกันมิใช่หรือ ในบรรดาคนสำคัญที่ชมการต่อสู้ตัวสำนึกของผู้แข็งแกร่งทั้งจากตำหนักดารานภาและสำนักดำเหลืองส่งเสียงพูดพลางหัวเราะ ตอนนี้บรรดาคนหนุ่มสาวเริ่มแข่งขันกันอย่างลับๆในบรรดาพวกเขา ไม่รู้ว่าใครจะสามารถบรรลุถึงแดนมหายุทธได้ก่อน การประลองยุทธดำเนินมาถึงตอนนี้ที่จริงแล้วผู้ที่มีสายตาเฉียบแหลมจากกองกำลังใหญ่ต่างก็มองออกว่าการที่ซิงหลิงยอมจากไปด้วยตนเองไม่ใช่เพราะความสามารถได้กว่าหลัวซิวแต่ดูเหมือนจะไม่อยากลงมือต่อสู้อย่างสุดกำลังเสียมากกว่า แต่ความสามารถทั้งหมดที่หลัวซิวแสดงออกมาก็ได้รับการยอมรับจากคนจำนวนไม่น้อยไม่ว่าอย่างไรหากไม่มีความสามารถที่แข็งแกร่งเพียงพอคนอย่างต้าหูซินกุยโยและซิงหลิงก็คงไม่ผลักเขาขึ้นเวทีประลองอย่างแน่นอน หูชิวเด็กหนุ่มที่ท่านเลือกคนนี้ดูเหมือนจะติดกับดักเข้าแล้วนะต้วนฉือเทียนเหลือบมองเจ้ายุทธจักรอัคคีหูชิวด้วยความสะใจ ข้าหูชิวเคารพในเรื่องของฝีมือมาโดยตลอดใช้พลังยุทธในการครองโลกต่อให้แผนการจะดีแค่ไหนจะมีประโยชน์อะไรเจ้ายุทธจักรอัคคีหูชิวหัวเราะเยาะเรื่องนี้ ถึงแม้ในบรรดาสี่เจ้ายุทธจักรเขาจะมีชื่อเสียงในด้านของความมีไหวพริบแต่กลับไม่เคยเห็นไหวพริบสำคัญกว่าความสามารถมาก่อน จริงอยู่ที่ในระหว่างการเติบโตไหวพริบเป็นวิธีการอย่างหนึ่งที่จำเป็นแต่เมื่อเข้าสู่ขั้นปลายของเส้นทางการฝึกตนไหวพริบใดๆก็ตามเมื่อต้องเผชิญหน้ากับความแข็งแกร่งที่แท้จริงล้วนเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาเท่านั้นและเป็นเพียงสิ่งที่เปราะบาง ปกครองโดยใช้พลังยุทธหรือท่านคิดว่าต่อไปเด็กหนุ่มคนนี้จะกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นได้ต้วนฉือเทียนเองก็เบะปากอย่างดูถูก ในโลกแสงดาวพวกเขาสี่เจ้ายุทธจักรถือได้ว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่มีฐานะเทียบเท่ากับผู้แข็งแกร่งระดับมหาจักรพรรดิ คนที่จะถูกพวกเขาเรียกขานว่าผู้ยิ่งใหญ่ได้นั้นย่อมต้องเป็นผู้แข็งแกร่งที่บรรลุถึงแดนนิรันดร์เท่านั้นรวมไปถึงผู้ที่อยู่ในระดับจักรพรรดิที่ไม่อาจหาใครเทียบได้ซึ่งมีอยู่เพียงไม่กี่คนมีเพียงคนระดับนั้นเท่านั้นที่สามารถใช้พลังยุทธในการครองโลกได้ มีความสามารถระดับนั้นย่อมไม่จำเป็นต้องกลัวกับดักและแผนการใดๆอย่างแน่นอนแต่ปัญหาก็คือตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันผู้ที่สามารถบรรลุถึงระดับนั้นได้มีอยู่สักกี่คนกัน ซิงหลิงยอมออกจากเวทีประลองด้วยตนเองตามกฎของการประลองแล้วตำแหน่งผู้ชนะย่อมตกเป็นของหลัวซิว จากนั้นก็เหลือเพียงการประลองยกสุดท้ายระหว่างหลัวซิวและหวูหยุน จนถึงตอนนี้ผู้ที่สามารถครองตำแหน่งผู้ชนะมาได้โดยตลอด เหลือเพียงพวกเขาสองคนเท่านั้นใครจะคว้าตำแหน่งผู้นำอันดับหนึ่งของการประลองครั้งนี้ไปได้แทบไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะเป็นใคร เพื่อรักษาความยุติธรรมในการประลองระหว่างหลัวซิวและหวูหยุนจะเกิดขึ้นในอีก3ชั่วยามให้หลังในระหว่างนี้ทั้งสองสามารถปรับสถานะของตนเองให้ไปอยู่ในจุดสูงสุดได้ บริเวณโดยรอบเวทีประลองผู้ชมทั้งหมดต่างอยู่ในความสงบถึงแม้บางคนจะไม่สามารถระงับความรู้สึกตื่นเต้นได้และพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวแต่ล้วนเป็นการส่งเสียงของตัวสำนึก ส่วนในสนามบรรยากาศเงียบสงัด หลังจากผ่านไป3ชั่วยามบนเวทีประลองหวูหยุนสวมชุดสีขาวดูราวกับหยกใบหน้าหล่อเหลาและมีรอยยิ้มจางๆที่มุมปากอยู่ในท่าทีสงบนิ่งและเยือกเย็น เขาดูอ่อนโยนและสง่างามแต่กลับมีออร่าที่ดุดันแผ่กระจายโดยรอบเขายิ้มแล้วหันมองหลัวซิวแววตาคู่นี้ดูเหมือนปราณกระบี่ของจริงที่แทงทะลุเข้ามาในจิตใจ จากที่ข้ารู้มา ตอนนี้เจ้าอายุ 21 ปีด้วยอายุเช่นนี้แม้จะอยู่ในแดนศักดิ์สิทธิ์นิรันดร์ทั้งสี่ก็คงมีเพียงไม่กี่คนที่พอจะเป็นคู่ต่อสู้ของเจ้าได้ หวูหยุนยิ้มเล็กน้อยพรสวรรค์ของเจ้ายอดเยี่ยมเป็นอย่างยิ่ง อีกทั้งเจ้ายังเป็นผู้มีพรสวรรค์ที่ผู้อาวุโสวูชิวเสนอให้เข้าร่วมการประลองเองอีกด้วยหากเจ้าเข้ามาอยู่ในตระกูลยุทธของเราได้และใช้ทรัพยากรที่เข้าใจเป็นอย่างดีทั้งหมดของตระกูลยุทธในการฝึกตนความสำเร็จในอนาคตของเจ้าจะต้องไร้ขีดจำกัดอย่างแน่นอน หลัวซิวประหลาดใจเล็กน้อยเขาคิดไม่ถึงเลยว่าวูหยุนผู้นี้จะพยายามชักชวนเขาเข้าตระกูลยุทธในขณะที่อยู่บนเวทีประลอง จะว่าไปแล้วการถูกชักชวนโดยตระกูลยุทธแดนศักดิ์สิทธิ์ระดับนิรันดร์สำหรับคนหนุ่มสาวทุกคนที่อยู่ในโลกแสงดาวนับได้ว่าเป็นเกียรติสูงสุด ยกตัวอย่างเช่นซางหลันซึ่งเดิมทีมีพรสวรรค์ที่สูงมากอยู่แล้วแต่ถ้าหากไม่ใช่เพราะเขาเข้าร่วมตระกูลยุทธแดนศักดิ์สิทธิ์ยังอยู่เพียงแค่ในสำนักธรรมดาธรรมดาระดับ2หรือ3ก็คงเป็นการยากที่เขาจะประสบความสำเร็จอย่างเช่นทุกวันนี้นี่คือความแตกต่างของมรดกและทรัพยากร ตระกูลยุทธที่อยู่ในแดนศักดิ์สิทธิ์ระดับนิรันดร์เช่นนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการครอบครองทรัพยากรที่ไม่รู้จบที่สำคัญที่สุดก็คือการมีวรยุทธ์ระดับสูงสุดประสบการณ์การฝึกตนของผู้แข็งแกร่งจำนวนนับไม่ถ้วน รวมไปถึงการมีผู้แข็งแกร่งในโลกยุทธคอยให้คำชี้แนะด้วยตนเอง เรียกได้ว่าบนโลกใบนี้ไม่มีใครที่จะปฏิเสธคำชักชวนของแดนศักดิ์สิทธิ์นิรันดร์แต่กลับมีเพียงหลัวซิวคนเดียวเท่านั้นที่เป็นข้อยกเว้น ในฐานะที่เป็นอันดับหนึ่งในหมู่คนรุ่นใหม่ของตระกูลยุทธ การได้รับการเชิญด้วยจากท่านด้วยตนเอง ทำให้ข้ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง หลัวซิวพูดด้วยรอยยิ้มจากนั้นกลับส่ายหน้าแต่น่าเสียดายที่ข้าไม่อาจเข้าร่วมกองกำลังอื่นได้เพราะข้าคือเจ้าสำนักไทเสวียน จะเลือกอย่างไรขึ้นอยู่กับเจ้าวูหยุนพูดเบา ฮ่าฮ่า ด้วยฐานะของเขาการเอ่ยปากชักชวนอีกฝ่ายด้วยตนเองถือเป็นการให้เกียรติอย่างถึงที่สุดแล้วเพราะตระกูลยุทธเองก็ไม่เคยขาดแคลนคนที่อยู่ในระดับพรสวรรค์มาก่อนในเมื่ออีกฝ่ายไม่ยินดีเขาย่อมจะไม่พูดต่อ ทันทีที่พูดจบวูหยุนก็หายตัวไปจากที่เดิม หายตัว หลัวซิวรู้สึกตกใจปกติแล้วมีแต่เขาที่เป็นฝ่ายใช้วิชาล่องหนไท่เสวียนในการหายตัวเพื่อจัดการกับคนอื่นแต่กลับคิดไม่ถึงเลยว่าตอนนี้จะมีคนใช้วิธีการเดียวกันจัดการกับตนเอง การตระหนักรู้และเข้าใจพลังแห่งโซนหลัวซิวถือว่ายังอยู่ในระดับปฐมภูมิเท่านั้น ส่วนวูหยุนนั้นอยู่ในระดับผนึกรวมอาณาจักรแล้วซึ่งมีความแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน ดังนั้นหลัวซิวรู้ดีว่าการต่อสู้กับวูหยุนวิชาล่องหนไม่เสวียนนั้นไร้ประโยชน์ รับฝ่ามือของข้า วูหยุนปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าหลัวซิวเขาตะโกนออกมาเบาๆแล้วยกฝ่ามือขึ้นโจมตีความผันผวนของพลังแห่งโซนระหว่างฝ่ามือนั้นรุนแรงมากรอยแยกในอากาศค่อยๆแพร่ขยายใหญ่ขึ้นและเข้ามาใกล้ตัวของหลัวซิวในทันที นี่คือพลังและความอยู่คงกระพันของการแหวกอากาศอย่างน้อยด้วยแดนร่างยุทธร่างเนื้อของหลัวซิวในตอนนี้ไม่มีทางต้านทานได้แน่นอนทันทีที่ถูกโจมตีร่างกายก็จะถูกฉีกออกเป็นสองส่วนในทันที บรรลุมังกรเขียว เสียงร้องของมังกรดังขึ้นหลัวซิวเพิ่มความเร็วและหลบหลีกออกบริเวณที่อากาศถูกฉีกขาด ดูเหมือนวูหยุนจะคาดเดาเอาไว้แล้วว่าหลัวซิวจะสามารถหลบหลีกได้จึงยกมือขึ้นสะบัดตามที่ตั้งใจไว้และหลังแห่งโซนที่มองไม่เห็นก็โจมตีเข้ามาอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ฉึบ ในช่วงวิกฤตหลัวซิวหลบหลีกจุดสำคัญแต่เอวด้านซ้ายก็ยังคงถูกโจมตีร่างยุทธแดนมกุฎขั้นกลางถูกแทงทะลุในทันทีมีเลือดไหลรินออกมา ช่างเป็นพลังโซนที่แข็งแกร่งจริงๆ หลัวซิวตาเบิกโพลงการหายตัวระยะสั้นเป็นเพียงแค่วิธีการระดับปฐมภูมิที่สุดของพลังแห่งโซนมีเพียงผู้แข็งแกร่งที่ฝึกพลังแห่งโซนจนลึกซึ้งอย่างวูหยุนเท่านั้นที่จะสามารถสำแดงความสามารถในการโจมตีที่น่ากลัวยิ่งขึ้นของพลังแห่งโซนออกมาได้